โอ้โห ก่อนที่เราจะถามคำถามกับน้องฟีฟ่ากับน้องนอนเป็นยังไงคะวันนี้ หล่อไหมคะ หล่อมากไหมคะ โอ้โหทำไมเขาตอบเสียงดังฟังชัดกันขนาดนี้เอาละค่ะวันนี้ค่ะต้องขอต้อนรับน้องฟีฟ่ากับน้องๆทั้งสองท่านด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับน้องๆทั้งสองคนนี้จริงๆเนี่ยเราแอบได้ยินมาว่าน้องทั้งสองคนนี้เป็นแฟนของ JUJUTSU KAISEN กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะอยากจะทราบกันสักนิดนึงว่าทำไมน้องฟีฟ่ากับน้องๆเนี่ยถึงแบบเป็นแฟนของเรื่องนี้ทำไมถึงชอบเรื่องนี้คะ
เออคือตอนแรกที่ฟีฟ่าได้เห็นแบบเรื่องนี้แบบครั้งแรกก็แบบ มันรู้สึกว่าแบบมีอะไรที่น่าติดตามเพราะว่าแบบด้วยความเป็นมหาเวท
อ่า ค่ะ
แบบดูแบบมีอะไรแบบว้าวตลอด
อ่า
มันยังไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่แบบเป็นมหาเวทแบบที่มัน
แสดงว่าเราชอบแบบแนวแบบสายเวทอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับแถมแบบมี monster ที่แบบคอยต่อสู้ด้วยแบบสิงร่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น่าติดตามดีครับ
แสดงว่าคือเป็นสายที่แบบว่าชอบแบบเป็นสายเวทชอบอะไรที่แบบว่าค้นหาอยู่ตลอดเวลา
อ่าใช่ครับ
แบบนี้อ่ะเราน้องๆล่ะทำไมถึงแบบถึงชอบเรื่องนี้เอ่ย
ก็ คือ มันอ่าน็อตเคยมันมีเกมเกมหนึ่งที่น็อตเล่น
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเหมือนเขา collab กันแล้วมันมีตัวละครเข้าไปน็อตรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเท่ก็เลยแบบมาตามดู
ค่ะ ค่ะ เราชอบความเท่ของเขาแหละใช่ไหมคะแล้วอย่างวันนี้น้องๆเท่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
โอ้โห ชอบมากเลยอะความเสียงดังฟังชัดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้แล้วเมื่อสักครู่นี้ค่ะเราพูดถึงตัวละครเพราะฉะนั้นน้องฟีฟ่ากับน้องๆเนี่ยต้องมีแบบตัวละครในดวงใจสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอนอย่างน้องฟีฟ่าชอบตัวละครไหนเอ่ย
ยูตะครับ
อ่า ทำไมเราถึงชอบตัวนี้มีมีแบบในใจไหม
ผมรู้สึกว่า เรื่องราวแบบมี background ที่แบบน่าติดตามแบบ
ค่ะ
ตัวละครน่าค้นหาว่าแบบเอ้ยเป็นตัวอะไรยังไงแบบความสามารถเป็นไงนิสัยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราชอบแบบทั้งอุปนิสัยของเขาแล้วก็เรื่องความน่าติดตามของเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
น้องๆล่ะคะชอบตัวไหนเป็นพิเศษเอ่ย
เออน็อตชอบเกียรติโทครับ
ค่ะ
คือมันดูหล่อดูเท่ดี
อ่าเขาชอบแบบว่าความหล่อความเท่คำถามแรกเขาก็แบบยังชอบความหล่อความเท่แสดงว่าแบบลึกๆคือชอบแนวสไตล์แบบเท่ๆเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
อ่า โอเคค่ะตอนนี้เราเรียกได้ว่าพูดคุยกับนะคะน้องฟีฟ่าแล้วก็น้องๆกันแบบหอมปากหอมคอแล้วแน่นอนเรายังมีอีกสองหนุ่มค่ะ ที่รอทุกๆท่านกันอยู่เอาล่ะยังมีอีกสองหนุ่มอ่ะสองหนุ่มนี้เป็นใครเอ่ย ใครนะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆให้กับริวจินแพทจิด้วยค่ะ อ่า
สวัสดีครับ
โอเคขออนุญาตขยับสักนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเจอสองหนุ่มอีกสองหนุ่มหล่อไหมคะ หล่อมากไหมคะ เราเป็นคนหลายใจเหมือนกันนะเนี่ยเจอใครเราก็หล่อไปหมดเลยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอต้อนรับค่ะน้องริวจินแล้วก็น้องแพทจิด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราพูดถึงแน่นอนภาพยนตร์เรื่องนี้ในที่นี้หลายๆท่านอาจจะต้องเป็นแฟนของเรื่องนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับน้องริวจินแล้วก็น้องแพทจิก็เป็นแฟนของภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นค่ะเราจะถามกันเลยละว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยทำไมถึงแบบว่าถึงชอบเรื่องนี้แล้วเราติดตามเรื่องนี้กันมานานแค่ไหนแล้วเอ่ยอ่าใครเริ่มก่อนดี เอาใครก่อน โอเคได้ค่ะ
ครับ
test test ค่ะ
ฮัลโหล
อ่า อ่า
ก็จริงๆชอบเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความดีแล้วก็ความความชั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อชอบในเรื่องความดีความชั่วค่ะ
ใช่ แนวคิดดีครับแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยครับ
ค่ะ โอ้ยแสดงว่าเป็นแฟนที่ติดตามมานานมากนะคะติดตามกันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะคะอย่างนี้ก็คือหมายความว่าดูมาตลอดต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นภาคนี้ห้ามพลาดนะคะเอาล่ะมากันต่อค่ะ
ฮัลโหลครับ
เอาดังแล้วค่ะดังแล้ว
ดับแล้วเอ้ย ก็ผม ชอบเพราะว่ามันแบบ มีฉากแอคชั่นเยอะอะครับแล้วก็
อ่า
มีเรื่องของแบบพลังพิเศษด้วยพลังคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ ซีซั่นแรกเหมือนกันครับ
แสดงว่าดูกันแบบเป็นแฟนๆของเรื่องนี้จริงๆเลยแสดงว่าเราชอบไม่เหมือนกันนะเราจะเป็นแนวแบบว่าชอบในเรื่องแบบความดีความจะแบบการแบ่งแยกแบบชัดเจนเลยส่วนเราคือแบบชอบแนวแบบต่อสู้ชอบแบบแอคชั่นเขาต่อสู้กันอย่างเงี้ยแสดงว่าชอบแบบสายดูเดือดอย่างนี้ป่ะ
ครับ ใช่ครับแต่ ใช่ครับ
อ่าแล้วสำหรับเรื่องนี้อ่ะ แน่นอนว่าสำหรับภาคนี้เนี่ยเป็นภาคพิเศษที่มีความไฮไลท์พิเศษมากๆนะคะสำหรับน้องริวจินกับน้องแพทจิทำไมถึงอยากดูภาคนี้คะ เอาเริ่มที่ใครก่อนเริ่มที่ริวจินก่อนก็ได้ เอาแพทจิก่อนอ่ะโอเคเราแปะมือกันเอาโอเคค่ะ
ครับของผมอยากอยากดูเรื่องนี้เพราะว่า เป็น เอ่อ เป็นภาคต่อของภาคสองใช่ไหมครับที่
ค่ะ
หลังจาก ที่โกโจโดนผนึกไปแล้วผมก็อยากรู้ว่าเออมันเป็นยังไงต่อครับ
ค่ะ
ก็แบบ รอติดตามอยู่ครับแล้วก็ผมอะอยากดูอยากรู้ด้วย
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะแปะมือกันอีกแล้วนะคะ
อยากอยากอยากรู้ด้วยครับว่าเรื่องนี้แบบจะไปจบยังไง
อ่าเพราะฉะนั้นคือเอาง่ายๆว่าเราอะตามดูมาตลอดเลย เราก็อยากจะรู้เรื่องราวในภาคต่อว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง มันจะมีฉากแอคชั่นที่มันดุเดือดกว่าเดิมขนาดไหนนั่นเองเอามากันที่น้องริวจินต่อค่ะ เราต้องแปะมือกันอีกแล้วนะคะ เราต้องแปะมือกันต่อค่ะโอเค
โลครับโอเค ก็ ดูก็เหมือนเหมือนแพทเลยครับก็ดูจบไปที่ซีซั่นสอง
ค่ะ ค่ะ
กำลังแบบสู้เดือดเดือดก็ มารอดูภาคนี้ว่าเดือดแค่ไหน
อ่ามารอดูว่าเดือดแค่ไหนค่ะว่าจะสนุกน่าติดตามแล้วก็มีความเร้าใจขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก่อนที่จะให้น้องๆทั้งสี่คนนะคะของเราได้ไปพักผ่อนค่ะขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายเริ่มที่น้องๆกับน้องฟีฟ่าก่อนแล้วกันนะอยากจะให้ค่ะฝากแฟนๆนะคะเชิญชวนมาชมภาพยนตร์ค่ะ JUJUTSU KAISEN ของเราในภาคนี้กันสักนิดหนึ่งค่ะ <laughs>
โอเคครับ ก็ภาคนี้อยากให้ทุกๆคนมาคอยไม่ใช่คอย มารับชมในภาคนี้กัน เพราะว่าคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบ ตะลุมตุมบอลกันสนุกมากแน่ๆแบบต่อจากภาคก่อนมันต้อง
ค่ะ
แอคชั่นแบบ ทั้งเรื่องอะครับ
อ่า
แบบน่าติดตามดูว่าจะเป็นยังไงต่อ
มาตามดู มาลุ้นกันค่ะอ่ะน้องนอตค่ะ
ก็มีพี่เขาก็ซิบมาบอกว่าภาคนี้คือแอคชั่นเยอะมากเลยครับ
ใช่ไหม
อ่า
ใครที่เป็นสายแอคชั่นคือห้ามพลาดเลย
อยากให้ ใช่อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับ
ค่ะมาทางด้านน้องริวจินกับน้องพจิบ้างค่ะ
ครับก็ภาคนี้ ที่น่าตื่นเต้นสุดเลยก็น่าจะเป็นมีในระบบ IMAX และ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ด้วยครับ
อ่าใช่ นะคะหลายๆท่านคืออาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีนะคะในระบบพิเศษสำหรับนะคะภาคนี้กันด้วยนั่นก็คือในระบบ IMAX ค่ะกับ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นั่นเองซึ่งในเรื่องนี้จริงๆคือเขาดุเดือดกันอยู่แล้วพอมันเป็นระบบเนี้ยมันต้องน่าติดตามมากๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นอยากจะให้เชิญชวนนะคะให้มาชมกันเยอะๆด้วยนะคะมากันต่อทางด้านน้องแพทจิค่ะ
จริงครับแล้วยิ่งเป็นแบบกับสตูดิโอที่แบบทำแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่แล้ว ยิ่ง ในโรง IMAX แล้วนี่แบบโหผมบอกเลยว่ารับประกันความแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ความมันแน่นอนครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะยังไงก็ฝากแฟนๆนะคะมาติดตามชมค่ะกับนะคะภาคพิเศษภาคใหม่ของเรากันค่ะกับ JUJUTSU นะคะ KAISEN Shibuya Incident X The Culling Game กันในภาคนี้ด้วยค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งสี่คนด้วยค่ะ อ่าก่อนจะจากลากันไปค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพน้องๆนะคะทั้งสี่คนด้านบนเวทีสักนิดหนึ่งนะคะขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวน้องๆวางไมค์ได้เลยนะคะ น้องๆก็เหยียบซ้ายมือสองเก้าค่ะ